ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนี้ดิ นี่อ้าววันนี้ก็ซิ่งนะเพชรเจ้า gtr
What up, yo? 調子はどうだ Peaceful motherfuckers.
It's one right here.
アメロデーチャ
Oh shit. Tribal Creek.
กรุงเทพแบงคอก
Gun Craft.
สวัสดีครับ DJ Sport in the house.
私の友人 Mr. Lonely.
Yeah, そろそろ始めようか Let go どこ一番シャルトママ This boom Come on. ไม่ใช่ก็ one two one two one คนที่ไว้ที่ได้สับโยกคนละจบกันบางกอกที่ดูทางว่ากันที่ใจที่น้ำมันโลก
รถคุณอ่ะ ไม่มีบทเลยบอกตรง ขับรถมาต้องอย่างนี้ อย่างนี้มีบท เอาเลยไหมนิกกี้ ได้ไหมแสง
ได้อยู่พี่ เป็นไงพี่ เรามาเริ่มกันด้วยอะไรเนี่ยพี่
นี่
งานอะไรพี่
เดี๋ยวพาไปดูงานนี่ Car Coffee
ครับผม
Car Coffee เมืองทอง โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่มันรถมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานกันแน่ สวัสดีครับ เอาใหม่ Car Coffee เมืองทองธานี
ครับผม
ก็ไม่ได้จำกัดแนว มารวมรถซิ่งเลย
ครับผม
เดี๋ยวพาเดินดูเล่นๆสักรอบหนึ่ง
อันนี้ถือเป็นเราเปิดที่กรุ๊ปเราก่อนเลยนะพี่
เอาชุดเราก่อนนี่เอาเปิดที่ZV ก็ได้มงคลโช็คอัพ
ครับผม
Z240นี่จอดคู่กันเลย จอดคู่เลย Z ทั้งคู่เสือกสีเดียวกันอีก หนุนเจ้าของ <laughs> เราไม่ได้เจาะอะไรมากนะเพราะว่ารถมันเยอะนะ
ครับผม
ก็ดูว่ามันมีรถอะไรมาจอดบ้างพอ นี่ อันนี้ อิมพาล่า60 60ท้ายสวยพาไปดูท้ายก่อน นี่สองประตูคันนี้รถในไทยแท้ด้วยนะ
ครับผม
ลูกพี่พี่เป๋าอ่ะพี่เป๋ารถเมกันอ่ะ
ครับ
เขาบอกเห็นตั้งแต่เด็กเลยคันนี้
โอ้โห
เป็นเจ้าของโรงเรียน นี่60 60เนี่ย ไฟท้ายมันจะเป็นเม็ด
ครับผม
เป็นกลมๆ59เนี่ยไฟมันจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรวะเหมือน
ยาวๆเหรอพี่
หยดหยดอ่ะเหมือนหยดน้ำด้านจะแหลมๆแล้วด้านนี้โค้งๆอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นรูปแล้วกันนะพี่
นั่นนะ59สวัสดีลูกพี่
วันพอยต์
เบาๆพี่
เสียงแม่งโผล่มาก่อนเลยเฮียกูยืนอยู่นึกวินนี่เสียงมึงเลย
คนถ่ายรายการ เนี่ย59นี่ ครับนี่คือปีกเนี่ย น่าจะปีสุดท้ายแล้ววะที่แบบปากที่ปีกใหญ่ๆอย่างนี้นะ
ครับผม
พอมาเป็นปี61 6อะไรมันก็จะปีกจะไม่ใหญ่อย่างนี้แล้ว
ครับ ไหลต่อไปเลยพี่
59กับ60ใช่นี่อันนี้โนวาที่เราเคยไปถ่ายแล้วนะ
ครับผม
จำได้ไหม
ครับ
ถ่ายแล้วเราผ่านไปเลยดีกว่านะ นี่รถเวงเราผ่านไปเลย นี่ อันนี้เราก็เพิ่งลงไปนี่หว่า
อันนี้ถือเป็นงานแรกของคันนี้เลยไหมพี่
นี่ออกโชว์ตัวครั้งแรกเลย ยืนคุยยืนตอบคำถามก็เหนื่อยแล้วอันนี้ เราก็เคยถ่ายลงนะ
ครับ
หลักๆคือรถเมกันเพื่อนกูที่สนิทอ่ะโดนจับถ่ายหมดแหละ นี่ไฟเบยตั้มนี่ก็เคยถ่ายแล้ว
ครับ
นี่คาเมโล7 71 77ต้นๆอ่ะ71 72อะไรเงี้ย อันนี้เครื่องซิ่งนะเครื่องเบนเจอร์นะแต่ว่าเจ้าของอยู่ไหนไม่รู้
ครับผม นี่อะพี่
คอเวต แต่แบบ เจนใหม่ๆอ่ะอันนี้ของลูกพี่เราพี่กำ
ครับผม โอ้โหคราวนี้ก็คือเราก็เดินไล่ยาวเลยครับ
เดินเรื่อยๆถ้าคันไหนจะพูดอะไรก็ค่อยว่ากัน
ครับผม อันไหนพี่
เนี่ยบอกอย่างเงี้ยแพงนะเว้ยไอ้เหลืองๆเนี่ย
โอ้โห
คิดดูคนนั่งเองก็ยังห่อไว้ แพงอ่ะหลายแสนอ่ะบอกอ่ะ
คันเขียวพี่คันเขียวนู่นนะพี่
อันเดียวแถวบ้านเราฟุตบอลนี่ภายในนี่ก็แพงภายในนี่ก็แพงเหลืองๆนี่ นี่อันนี้แปลกอันนี้แปลก แอคคอร์ดแบบแวน แปลกจริงอ่ะ หาดูยาก อันนี้นี่ ทำตามตัวแข่งนะ เมื่อก่อนจะมี Nissan พรีเมล่า เป็นตัวแข่งคลาสสิกอย่างนี้แหละ เตี้ยๆเลยเดี๋ยวหาขึ้นรูปไปดู แต่อันนี้เป็นซันนี่นะนี่รถบ้านเรา
อธิบายคันนี้ให้ฟังหน่อยครับ
อธิบายคันนี้
ลูมินอกครับผมรู้ว่าเขาเรียกลูมินอก
แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวพี่
มันเป็นเบนซ์นะ
มันยูนิม็อกไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละ ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนี้ดิ นี่เท่นี่เท่นี่เท่ นี่ตัวนี้แสดงว่าเป็นสายแบบสายลุยป่าสายลุยป่า อะไรนะอะไรม็อกม็อกนะ
ยูนิม็อกพี่
ยูนิม็อก
นี่เขานอนที่นี่ได้เลยนะพี่
ไม่จริงอ่ะ
Jurassic Park อ่ะโคตรสวยเลย
แล้วนั่นนะพี่
นั่นไหนครับ
นั่นนะครับสีฟ้าๆนั่นนะพี่
น่าจะเป็น Oldsmobile นะ รถเก่าพี่เป๋าอ่ะคุณรู้แค่นี้แหละ
<laughs> ครับผม
จริงๆรถอเมริกันเนี่ยรถที่ผ่านมือพี่เป๋าได้เยอะมากเพราะพี่แกเล่นมานาน
ครับ
อ๋อนี่แบบ200 200ครับ200ครับ ของเขาหมดเลย
เอฟสี่เครื่องโล
ซิ่งดีเนอะไอ้นี่ ข้างในเกลี้ยงเลยอ่ะ
เกลี้ยงนี่คืออะไรพี่ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลยอ่ะเป็นรถแข่งเลยอ่ะ ซิ่งดีจังเลย โอ้โหยางสลิกด้วยนี่ ใส่ยางสลิกด้วย
โหดีเขาพร้อมซัดเลยพี่
มันจะทรงเท่ดีเหมือนรถแข่ง DTM มาก่อนเลยอะ สะใจ อะไรนะ All New All New
เดมอนนะ เนี่ยพี่
นี่คือเขาไม่จำกัดรุ่นไม่จำกัดอะไรจริงๆนะพี่
อ้าววันนี้ก็ซิ่งนะ แต่ว่าพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
<laughs>
รู้ว่าซิ่ง
นี่โคตรเฮียฝากระโปรงอย่างเท่เพชร
เหี้ยแพงนะมึง
เก็บล่าดาวเว้ยสัตว์แพงเว้ย
นี่ตัดวางปะตัดวางแล้วไปเคลือบ
ตัดวาง ใช่ อยู่ไม่เป็น เดี๋ยวไปพูดเดี๋ยวออกแนวเด๋ออีก ถ้าญี่ปุ่นจริงๆจะเป็นรถประมาณแค่อย่างเงี้ยแค่ประมาณอย่างเงี้ย รถซิ่งไอ้ที่ของไทยได้เยอะสุดเลย
เดี๋ยวเราไปต่ออีกฮอนเลยนะพี่
เดี๋ยวไปมันมีนี่มันมี3โซนแต่เดี๋ยวเราถ่ายแค่2โซนใกล้ๆพอ
เป็นโซนด้านบนนะครับ
ตัวนี้มั้ง
ใช่
ที่มันเป็น limited อ่ะมี number ด้วยนะเว้ยขายได้ไม่กี่ตังค์ไอ้เหี้ย AC เนี่ยแหละ
โซนนี้ล่มโซนนี้ล่ม โซนนี้ล่มนี่เดี๋ยวพาไปดูรถลูกพี่เรา ถ่ายเห็นป่าวว่ามันจะย้อนแสงเอาไว้นี่
ครับ
สวัสดีครับ นู่นนู่นมึงแอบส่องนู่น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 ประธานเนี่ยรถท่านประธาน พี่รัฐ ลูกพี่เรานี่เจ้าของคาเมโล69คันนี้ก็เคยลงช่องผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับ คันนี้ก็เคยลงช่องผม ใครสนิทผมจับลงหมดแหละรถอเมริกัน เดี๋ยวเดินไป นี่ Low Rider Low Rider นี่อันนี้คือแบบอีกแบบหนึ่งคือยาวใหญ่ยาวใหญ่ ยาวใหญ่เป็นแบบนี้
นี่คืออะไรยังไงพี่
ก็พวก Low Rider ก็เป็นอิมพาล่าส่วนมากอ่ะ
ครับผม
แต่มันก็ต่างปีไงอันนี้น่าจะประมาณ66 65ว่ะ ไฟท้ายเป็นเม็ด66ไฟท้ายมันจะเป็นเส้นแล้ว
ครับ
65เนี่ยไฟท้ายเม็ดปีสุดท้ายแล้ว ไฟท้ายกลมๆอ่ะ มันเริ่มตั้งแต่60
ครับผม
60 61 62 63 64 65 66ก็เป็นไฟท้ายขีดๆแล้ว
เอ้าพี่เบสสวัสดี พาพ่อมาเฟี้ยว
เดินก่อนเดินก่อน ได้มา เอารถอะไรมาพัดหลอด
นี่ สี่คัน
โอเคเดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่าย
ได้พาพ่อเดินเที่ยว
อยู่ตรงออโต้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปัญหาของกู
ครับ
เจออะไรพี่
รถเก่ากู เห็นป่ะถ่ายมันย้อนแสงป่ะ
พอได้อยู่ครับ
นี่ก็หนึ่งในของกูเหมือนกัน <laughs> นี่ของนากาโอกะเขาเอาไป
มีทะเบียนเฉย
อันนี้ก็หายากนะ น่าจะเป็นพวก Mark 2อะไรเงี้ยนะ ใช่ไหม
ต้องมาใหม่แถวนี้เดินมาคนเดียวด้วย
เนี่ยดูเบรกดิอย่างซิ่งเลย ล้อเบรกนี่อย่างซิ่งอย่างใช่เลยนะ BBS LM เนี่ย
โหแต่ตัวรถนี่ดูไม่ค่อยจะออกเลยนะครับ
คือมันเป็นหรูอ่ะ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะสปอร์ตซีดานอ่ะ
ครับผม
เนี่ยแต่เครื่องพวกนี้มันจะเป็นพวก J turbo พวกอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อครับ
เดิมๆมันอ่ะ อย่างนี้เรานำเข้า นี่อันนี้ดีนิกเพชรเจ้า gtr
<laughs>
นี่อย่างนี้นี่คลีนนะล้อเบรกนี่ล้อมีเบรกมี ไม่รู้จักอ่ะ แม้แต่ยี่ห้อกูยังไม่รู้เลยดีกว่า มาเดินดูกันไหม
อันนี้ต้องบอกเลยนะครับ
โอเปิลอ๋อโอเคโอเปิล
<laughs>
เป็นสัญชาติที่เราไม่ค่อย
ใช่พี่
กูอ่านป้ายภาษี <laughs> แต่ไม่รู้
เป็นไงพี่
รุ่นนั้นรุ่นเฟอร์รารี่เก่าๆอ่ะ
ครับผม
โอ้ยอย่างเท่อะ อย่างนี้แจ๋วอย่างนี้แจ๋วแต่รุ่นใครรุ่นลงคอมเมนต์มาแล้วกันนะ
อันนี้คืออะไรพี่
เนี่ย มันจะให้ดูว่าไฟท้ายอ่ะอิมพาล่า59มันแบบนี้เห็นนะ
ครับผม
ถ้าเกิดเป็น60มันจะเป็นเม็ด3ดวง
ครับ
เนี่ย59มาปีกเหมือนกัน แต่อันนี้มันเป็นเอลคามิโน่นะ เอลคามิโน่คือท้ายเป็นกระบะ เนี่ยท้ายเป็นกระบะแต่จริงๆมันเหมือนอิมพาล่า59แหละ
ครับ
มันหน้าเหมือนกันอะไรเหมือนกันแหละแต่ท้ายเป็นกระบะ
ขายต่อพี่
เฮ้ย
แต่ของใครไม่รู้นะ
เขียนตามเหรอเนี่ย
ไม่รู้เนี่ยไอ้ให้อาจารย์เขียนไปเนี่ย อาจารย์บอกให้เขียนเดินตามมาที่ผายพาพ่อกูหลงไปแล้ว
หลง ไปซิ่งไหน ไปดูรถม้ากันดีกว่า
อันนี้เราถึงโซนไหนพี่โซนอเมริกัน
ใช่ นี่ไงไอ้มาร์คเอามานี่ไง อันนี้ก็คือเป็นพวกแบบฟอร์ดปีแบบฟอร์ดปีแรกๆอ่ะ แล้วก็มาทำเป็น hot rod
ครับผม
เนี่ยฟอร์ดทีบักเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่บอยเชง ตัวก่อเรื่องมาก่อนเลย จัดงาน เจอกันจะถ่ายงานก่อน นี่คันนี้แจ๋วคันนี้แจ๋ว
ไปเรื่องไหม เหมือนกันแด้เลย เอายังไง18 19นะครับผม ครับผมขอบคุณครับพี่
นี่ก็แบบ custom นะ
พี่เพชรบอกให้พี่วีไปแคมเดี่ยว turbo เขาบอกเครื่องเด็กเล่น
ก็ปิด body ก่อนดีกว่าตอนนี้
เหี้ยคุยกับมัน
ต้องมาดูยาง
เหี้ยนึกว่าอีโวไอ้สัส
ต้องมาดูยางโอซีเออร์นี่
ยางอเมริกันเหรอพี่
ก็ยางแข่งอะยางแข่ง drag อะ
ปั๊บคืออะไรพี่
น่าจะเป็นซิตี้หรือเป็นอะไรสักอย่าง โอ้สวัสดีครับ สวยดีรถเต็มบ้านแล้วโอ้แต่สวยน่ารักมากเลย
รถพี่ดีเก่าอ่ะ
ใช่ไหม เดี๋ยวบอกแล้วมันมีไม่กี่คันหรอก นี่เป็นพวก City Today นะ สวยมากเลยแปลกเนี่ยแปลก Cable tie พี่ cable tie ช่วยได้
เป็นไงพี่เรา
โอเค EP นี้เราเอาประมาณนี้ดีกว่า เพราะว่า
<laughs>
รถมันเยอะมาก จริงๆผมว่ารถซิ่งบ้านเราเนี่ยเมืองไทยเนี่ยรถซิ่งเยอะสุดเลย
ครับผม
เยอะมากจริงๆแต่คืองานนี้เขาไม่กำหนดแนวด้วยไง
ครับ
คือเขาแบบ อ่ะก็คืองานรวม car coffee งานรถอ่ะใครมีรถซิ่งก็มาโชว์กันเลยอ่ะ
ครับ แล้ว Car Coffee นี่ได้กินกาแฟกับเขาไหมพี่
มันก็เลยเยอะ ผมไม่กินเลยดิไว้รอ เดี๋ยวผมจัดเอง Car and สตรอเบอรี่ เอ๊ะก็กินกาแฟไม่เป็นมันขมอ่ะ
EP นี้เราประมาณนี้นะครับพี่
โอเค EP นี้ประมาณนี้ครับ ฝากกด sub ด้วยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ ปั่นมาพร้อมกูนี่แหละมาดำเนินเอ๊ะกูว่าขี่มา
พี่หน่อย ขี่มา
เดี๋ยวล้อมา
อ๋อนี่ขี่จากสรรพากรมา
ใช่เพิ่งถึงเนี่ย
มาดำเนินมากับแกนี่แหละ
เหลือเพิ่งแตกเหลือเพิ่งแตก
เวลาเข้าไปมาดำเนินนี่แถวแม็กนี่เจอตลอด
ยกหน้า
ทุกคืน
ไปยกโชว์ไป
รอดอนุสาวรีย์นี่
ยกไปแล้วถามพี่เพชรดิเมื่อกี้
ยกโชว์กล้องหน่อยนี่เพชรพายกล้อต้องตามคอนเซ็ปต์เลยดิ
เล่นไม่สุด ใครถ่ายอ่ะ
นี่ไงเขาถ่ายอยู่
นี่ไงกล้องผม
เอาเหรอเอาเนี่ย
ยกให้เราหน่อย
เพชรพายกล้อก็ต้องยกล้อหน่อย
ต้องให้ลูกพี่เขายกกูยกไม่เป็น
ผมก็ยกไม่เป็น
เดี๋ยวเขาถ่ายอยู่ถ่ายนี่อยู่ถ่ายรถแก๊สจะรันอยู่
ถ่ายเราอยู่เนี่ย
แก๊สจะดูด
ถ่ายเราอยู่เนี่ยขอให้ยกให้ยก
เดี๋ยวก่อนดิเขาถ่ายอยู่
ยกเขาเคลียร์ที่อยู่
เร็วๆเดี๋ยวเขาด่า เอายังอีกเร็วยกดิ
นี่เขาถ่ายพี่แหละ
เขาถ่ายพี่อยู่เนี่ย
มันไม่ได้ไกลด้วย
ไปเรื่อยไปอีกไปอีก
มาแล้วเก่งเป็นแดงมาแล้ว
เอาไว้เอาไว้ ไปยกไปทางงานมาขาไปเลยยกไป ผมชื่ออะไรจานหน่อย
เดี๋ยวกูไปฝึกมั่ง
เดี๋ยวโดนนะโดนนะ
ขอบคุณครับ
ครับ